ดีเล็บพี่ไม่หลุดนะ
อืม
ตอนแรกหนูนึกว่าเล็บพี่จะหลุดนะเนี่ย ชนพี่เป็นแผลเตะมาตรงนี้ใช่ไหม
อืม ไม่พี่เป็นนี่ที่นี่
อือฮึ
ริมนี้เลย
อือฮึ
เนื้อนี่เนี่ยแล้วมันก็
อือฮึ
ไล่ไปถึงเล็บด้วยอะไรก็ไม่รู้มันสารพัดมันอ่ะ
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวหนูแต่งให้ แล้วพี่เจ็บมุมด้านนี้
ก็เจ็บสองข้างเลยตอนเนี้ยคือที่เป็นบ่อยอยู่ตรงนั้นไงขาประจำพี่แล้วนี่มันเลยยุบงวดมันอ่ะ
ต้องเอาความยาวออก
นั่นแหละมันสะเทือนหมดเลยเจ็บ
เล็บอย่า อย่า อย่าปล่อยให้เป็นเล็บมันยาวค่ะ ถ้าเล็บมันยาวเราก็ต้องคอยแบบเขี่ยทำความสะอาดพวกนี้ค่ะออก ถ้าไม่เดี๋ยวเล็บเป็นเชื้อรา
เพราะว่าเราเป็นเคยเป็นบ่อยไง
นี่พี่ก็หายไปแล้วนะ
เออ
แต่อันนี้นี่คือไม่ใช่เชื้อรานะคะ อย่างเงี้ย อย่างนี้คือเกิดจากการทาสีเล็บ ทาแล้วก็ทิ้งไว้นาน มันก็จะทำให้หน้าเล็บเราแบบขาดอากาศอ่ะมันก็เลยเป็นฟอๆ
อืม
เดี๋ยวขัดมันก็หาย เดี๋ยวผมขอใช้แท่งตัดหน่อยนะคะ พี่จะได้ไม่เจ็บมาก อืม ออกละหนึ่งข้าง อันนี้พี่เจ็บมุมไหนคะ
อืมเนี่ยข้างๆกันเนี่ย ป้าส่วนไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
อยู่ค่ะ
อ๋อนึกว่ากลับบ้านนอกไปแล้ว
ดีนะว่าพี่ไม่ได้เป็นตรงโคน ถ้าพี่เป็นตรงโคนนะ พี่จะหนักกว่านี้
โหไอ้นี่มันมีปัญหาเยอะแยะเลยเนาะเล็บเนี่ย
ใช่ค่ะ บางคน
เราไม่รู้กันเลยนะ
บางคนน่ะเป็นเล็บขบ บางคนก็เป็นก้อนหนังแข็ง
อืม
ก้อนหนังแข็งนี่เจ็บกว่าเล็บขบนะคะ
นั่นแหละบางคนที่เป็นส้นเท้าตันไอ้ด้านอ่ะโอ้น่าสงสารเจ็บ
ส้นเท้าด้านต้องต้องขูดค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบไม่หนาเราก็ใส่ทาครีมเอา มันจะช่วยได้อะเสร็จ